มาถึงบทที่ สาม นะครับ ก็พูดถึงเรื่องจิตวิทยามวลชนในการเทรดเนาะ ในรูปเขาเปรียบเทียบเงี้ยครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องหุ้นตลาดหุ้นตัวนี้น่าจะเจ๋ง ตัวนี้น่าจะดี เขาเล่นคำว่า Excel นะครับ Excel ถ้าเพื่อนๆเปิดดิก Excel จะแปลว่าเก่งดีเจ๋งอะไรประมาณนี้ครับ หุ้นตัวนี้น่าจะดีนะ Really Excel ดีจริงเหรอ Excel ดีจริงเหรอ แต่คนอื่นได้ยินเป็น sell อย่างเดียวครับ sell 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 พอมาถึงปลายทางครับ คนส่วนใหญ่ก็ sell sell คือขายนะครับ ทั้งนั้นที่ต้นฉบับที่เขาพูดเนี่ยคือ Excel คือดี คือเยี่ยม คือเก่ง นี่คือ sell โอเคไหมครับ และอีกรูปหนึ่งระหว่างที่ sell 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 ด้านล่างผมไม่เห็นเนาะเขาเขียนรูปว่าไง แล้วคนก็พูดว่า goodbye bye เขาเล่นคำพ้องเสียงนะครับ goodbye ลาก่อนนะครับ bye ลาก่อน สิ่งที่คนส่วนใหญ่ได้ยินก็คือคำว่า buy เขาก็เลย buy เขาก็เลยเปิด order buy อันนี้เป็นตลกตลกเนาะ แต่พูดง่ายคือข่าวสารกว่าจะมาถึงพวกเรานะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดการใส่สีตีไข่ เปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างไปแล้วอันนี้เขายกตัวอย่าง Excel กับ Sell Goodbye กับ Buy ขอให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้เนาะ คนส่วนใหญ่ทำอะไรเราก็แค่ทำตรงข้ามแค่นี้ครับ โอเค เขาก็พูดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง price action เนี่ย มันแสดงออกถึงพฤติกรรมโดยรวมของมนุษย์ หรือพูดง่ายคือจิตวิทยามวลชนนะครับ สิ่งที่มนุษย์คิด สิ่งที่มนุษย์ทำทุกอย่างสะท้อนอยู่ใน price action ทั้งหมดละ อันนี้ผมพูดแบบเร็วๆเนาะแบบสรุปสรุป ยกตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นแท่งเทียน แท่งราคาเข้าไปใกล้แนวต้าน แล้วก็มันเป็นมันเป็นรูปแบบที่เรียกว่า shooting star หรือว่า bearish reversal นะครับ เพื่อนๆสามารถกลับไปดูในวิดีโอก่อนหน้านะ ผมทำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบแท่งเทียนไปละ มีโอกาสสูงครับที่ราคามันจะกลับตัวลง ทำไมล่ะครับ เพราะว่ามีเทรดเดอร์จำนวนมากครับ เขาก็เฝ้าดูราคาที่แนวต้านเหมือนกัน และเขารู้ว่าถ้าราคาเนี่ยทดสอบแนวต้านแล้วไม่ผ่านเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงครับ หรือว่าเกิดเป็น bearish reversal candlestick ต่อจากนั้นน่ะทายดูว่าเขาจะทำอะไรกันครับ อันที่หนึ่งคือ พวกเขาก็จะรอที่จะเปิด sell order ครับ แต่เขายังไม่ได้เปิดนะ เขาจะรอจนกว่าที่คนจะเปิด sell order เยอะๆแล้วครับ ราคาลงมาสักพักหนึ่งแล้วเขาค่อยเปิด แบบที่สองนะครับ ตรงข้ามกับแบบแรก คือมันจะมีเทรดเดอร์บางกลุ่มที่เขา buy มาก่อนหน้านี่แหละ buy ที่ราคาต่ำกว่า แล้วราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาชนกับแนวต้านใช่ไหมครับ ตรงจุดแนวต้านเนี่ยคือจุดที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำอะไรกัน พูดง่ายก็คือปิดออเดอร์ buy ครับ buy ก่อนหน้าเนี่ยเขาปิดออเดอร์ buy กัน แปลว่าตรงแนวต้านเนี่ยแรงซื้อลดลงแล้ว และแรงขายเนี่ยมากขึ้น ก็มีคนพูดง่ายคือมีคนต้องการขายมากกว่า จุดเนี้ยเขาจะเปิดออเดอร์ sell ทันทีแหละครับ เขาให้เหตุผลว่า price action เนี่ยมันแสดงออกซึ่งจิตวิทยามวลชนของตลาดอยู่แล้วล่ะ ว่าถ้าถึงจุดนี้คนส่วนใหญ่จะทำอะไร ถึงจุดนี้คนส่วนใหญ่ต้องการอะไร ดังนั้นการเทรดแบบ price action เนี่ยก็คือทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาของตลาดครับ โดยผ่าน chart pattern หรือว่า candlestick pattern เพื่อทำให้เรามีกำไรประมาณนี้นะครับ มีลักษณะการเทรด price action อยู่ สอง แบบ แบบแรกคือ pure price action คือ price action ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีผสมเลย แบบที่ สอง คือก็ไม่เชิง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาอธิบายอย่างนี้ครับ pure price action คือไม่มี indicator เข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ อาศัยแต่ราคาเพียงอย่างเดียว กับแบบที่ สอง คือแบบที่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีเรื่อง indicator เข้ามาช่วยบ้างเล็กน้อย อาจจะเป็นพวก moving average มี stochastic หรือ ซี ซี ไอ อะไรประมาณนี้ครับ ต้นฉบับของการเทรดแบบ price action นะครับ ก็มาจาก Dow Theory เนาะ คนที่คิดค้น Dow Theory ก็คือชาลดาว Charles Dow ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ ทฤษฎี Dow Theory เนี่ยก็พยายามอธิบายว่าพฤติกรรมของตลาดเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็โฟกัสอยู่ที่เรื่องเทรนด์ของตลาดเป็นหลัก ทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในเรื่องเทรนด์ในบทที่ ห้า อีกครั้งหนึ่ง บทที่ สี่ นะครับเขาพูดถึงเรื่องราคาแล้วก็รูปแบบกราฟ ในหัวข้อนี้จะค่อนข้างเป็นแบบสำหรับมือใหม่นิดนึง ถ้าเพื่อนเทรดมาสักพักแล้วเนี่ยก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับ ราคาคืออะไร ราคาก็คือตัวเลขหรือว่า value ที่สะท้อนออกมาโดยอาศัย demand supply เป็นหลัก แล้วแต่คู่เงินที่เพื่อนเลือกเทรดนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดทองคำเนี่ยก็จะเป็นพันกว่า ถ้าเพื่อนเทรดคู่เงินต่างๆ อาจจะเป็น ศูนย์จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือว่า หนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือราคา เขาบอกว่าถ้ามี demand มากกว่า มีความต้องการซื้อมากกว่า ราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเทรดเดอร์ก็จะต้องการซื้อมากกว่า แล้วก็จะไล่ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ Demand Zone นะครับ ในกราฟของเราเนี่ย ก็อยู่แถวๆที่เป็น support level ครับ เป็นแนวรับ ก็ตรงนั้นก็จะเรียกว่าจะมี demand ค่อนข้างเยอะครับ เป็นจุดที่จะมีคนต้องการซื้อเข้ามา แล้วก็จะเริ่มต้นซื้อแล้วก็ทำให้ราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่ over supply หรือว่ามีความต้องการขายเยอะๆเนี่ย ราคาก็จะร่วงลงมาครับ ก็จะมีคนต้องการขายมากกว่า คนต้องการซื้อก็จะออกจากตลาดไป ปิดออเดอร์ไปประมาณนี้นะครับ Supply Zone ในกราฟของเพื่อนเนี่ยก็คืออยู่แถวๆที่เป็นแนวต้านนะครับ เป็นจุดที่มีคนต้องการขายเข้ามาละทำให้ราคาเนี่ยต่ำลง แล้วก็ปริมาณคนที่ซื้อก่อนหน้าเนี่ยก็เริ่มปิดออเดอร์แล้วก็ออกจากตลาดไป คนซื้อก็จะน้อยลง ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเปิดดูกราฟนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นการต่อสู้กันระหว่าง demand supply ถ้าตลาดเป็นขาขึ้น ก็แปลว่าช่วงนั้นนะ demand น่ะสามารถเอาชนะ supply ได้ มีความต้องการในการซื้อมากกว่า ความต้องการในการขาย แต่ถ้าตลาดเป็นขาลง ก็จะมีปริมาณการต้องการขายมากกว่าปริมาณต้องการซื้อ แต่เขาพูดถึงเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่า demand supply เนี่ยแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาเนี่ยแตกต่างกัน สิ่งที่เพื่อนต้องใช้คือแท่งเทียน bar chart หรือว่า line chart ในช่วงเวลาที่ต่างกัน เป็นตัวบอกว่าราคาในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเป็นยังไง สะท้อนออกมาในรูปแบบของแท่งเทียน bar chart หรือว่า line chart ก็มีตั้งแต่ time frame หนึ่ง นาทีจนไปถึง time frame month time frame year แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าถนัดแบบไหน เขามาอธิบายเรื่อง bar chart candlestick chart แล้วก็ line chart นะครับ อันแรกคือ bar chart หน้าตา bar chart เป็นยังไง bar chart ก็แท่งอย่างนี้ครับ เหมือนก้างปลาเนาะ มีด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเป็นราคาเปิด ด้านขวาก็จะเป็นราคาปิด ก้างด้านซ้ายเป็นราคาเปิด ก้างด้านขวาเป็นราคาปิด มีหางด้านบน หางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีหนึ่ง แบบที่ สอง คือ candlestick chart กราฟที่เป็น candlestick ข้อมูลคล้ายๆกับ bar chart ครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ พูดง่ายคือใส่ body ให้มันนะครับ แทนที่จะมีแค่ก้างปลา ก็ใส่ใส่เสื้อให้มันหน่อยนึง ไม่เปื่อยๆ ไม่โป๊นะครับ เขาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ครับ ด้านซ้ายคือ bar chart เห็นปะครับ ก็เหมือนก้าง pure ๆเนาะ พอใส่เสื้อใส่ body ให้มันเนี่ย ก็จะเป็นด้านขวาเป็น candlestick ราคาเปิดอยู่ด้านซ้าย ราคาปิดอยู่ด้านขวา อันนี้ราคาเปิดอยู่ต่ำกว่าราคาปิดก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว ด้านบนก็ high ด้านล่างก็ low เหมือนกันครับ ราคาเปิดอยู่ด้านซ้าย ราคาปิดอยู่ด้านขวา ราคาเปิดอยู่สูงกว่าราคาปิด ก็เป็นแท่งเทียนสีแดงครับ มี high มี low สิ่งเดียวที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง candlestick chart กับ bar chart ก็คือ candlestick จะมี body ครับ ใส่เสื้อให้มันอย่างที่ผมบอกนะครับ ถัดมาเรามาดู line chart ครับ line chart ก็เป็นกราฟเส้นเนาะ ยึกยือยึกยือครับ line chart เนี่ยเขาก็บอกว่า line chart เนี่ยเป็นภาพรวมภาพกว้างอะเนาะ ทั้งหมดทั้ง bar chart candlestick chart line chart เนี่ยสิ่งที่คนนิยมในการเทรดมากที่สุดก็คือ candlestick chart ตามมาด้วย bar chart นะครับ เขาอธิบายเพิ่มเติมเรื่อง candlestick chart มากขึ้นหน่อยนะครับสำหรับ candlestick chart เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ผมพูดไปหลายวิดีโอแล้วเนาะลองกลับไปทบทวน ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันครับ ก็มีทั้ง bullish ทั้ง bearish สีเขียวก็แทนที่ bullish สีแดงก็เป็น bearish นะครับ องค์ประกอบของแท่ง candlestick นะครับ ก็ด้านบนก็จะมีไส้เทียนด้านบน ไส้เทียนด้านล่าง แล้วก็ body นะครับ ตรงกลางสีเขียวเราเรียกว่า body ด้านบนก็เป็น high ด้านล่างก็เป็น low แท่งเทียนสีเขียวก็ open อยู่ด้านล่าง แล้วก็ราคาปิด close ก็จะอยู่ด้านบน สีเขียวเราก็เรียกว่า bullish candlestick นะครับ ราคาเปิดอยู่ด้านล่าง ราคาปิดอยู่ด้านบน เพื่อนๆสามารถดูได้หลาย time frame ครับ หนึ่ง นาที ห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง day ได้หมดเลยครับ ตัว body เนี่ยก็แทนระยะทางที่ราคาเคลื่อนที่จากราคาเปิดไปหาราคาปิด ยิ่ง body ยาวเท่าไหร่เนี่ยแปลว่าราคาเนี่ยมีแรงมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ขึ้น High ก็คือราคาสูงสุด ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะมีราคาสูงสุดแตกต่างกัน Low ก็เป็นราคาต่ำสุด ช่วงระยะเวลาหนึ่งราคาต่ำสุดก็จะแตกต่างกัน ทั้งหมดที่เขาโชว์นะครับก็จะเป็น bullish candlestick สีเขียวนะครับตันๆ สีเขียวตันๆมีหาง สีเขียวมีหางยาวๆด้านบน หรือสีเขียวมีหางยาวๆด้านล่าง ทุกอย่างมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง bullish ไปแล้วเนาะ เรามาดู bearish candlestick กันครับ หน้าตาเป็นไง ก็ตรงข้ามครับ ก็เป็นสีแดง มี high มี low เหมือนกัน แต่ body เป็นสีแดง สีแดง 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 ทั้งหมดคือ bearish candlestick เรามาทำความเข้าใจเรื่องการซื้อการขายผ่าน candlestick นะครับ เขาอธิบายอย่างนี้ครับ รูปร่างหน้าตาของ candlestick ที่ต่างกันเนี่ยจะจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องสงครามการสู้รบกันระหว่าง bull กับ bear พูดง่ายคือฝ่ายซื้อฝ่ายขาย มีความต้องการซื้อความต้องการขายที่แตกต่างกัน ทุกอย่างสะท้อนอยู่ใน candlestick ทั้งหมดแล้ว ความยาวของ body ความยาวของ high ความยาวของ low ไส้ไส้เทียนด้านบนไส้เทียนด้านล่างเนี่ยทุกอย่างบอกเรื่องราวเกี่ยวกับแรงซื้อและแรงขายทั้งหมดเลยนะครับ เขายกตัวอย่างนี้ครับ แท่งเทียนสีเขียวที่มีหางยาวๆด้านบนเนี่ยก็จะมีแรงขายกดลงมาใช่ไหมครับ ในทางกลับกันถ้ามีหางยาวๆด้านล่างเนี่ยก็มีแรงซื้อดันขึ้นไป แรงขายกดลงมา แรงซื้อดันขึ้นไป ตัวนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะเร็วๆแบบแรงซื้อแรงขายธรรมดาครับ แต่ถ้ามีหางสั้นๆล่ะครับ ก็ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรเท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจนะครับ เราสนใจแต่หางยาวๆ หางยาวๆบอกแรงซื้อแรงขายปริมาณค่อนข้างเยอะ แล้วความยาวของ body ล่ะครับ บอกอะไรเรา พูดง่ายคือ body ยิ่งยาวก็แสดงว่ามีแรงซื้อหรือแรงขายค่อนข้างเยอะ แบบเดียวกับไส้เทียนแหละครับ body ยิ่งยาว แรงซื้อแรงขายก็ยิ่งเยอะ เขาบอกงี้ครับ บางครั้งเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมี upper ไม่มี lower พูดง่ายคือไม่มีไส้ด้านบนด้านล่าง หรือถ้ามีก็เล็กๆครับ มีแต่เนื้อเทียนหรือ body ใหญ่ๆเลยเนี่ย มันก็แสดงถึงอารมณ์ของตลาดว่ามีปริมาณการซื้อค่อนข้างเยอะ ปริมาณการขายค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของแท่งเทียนไม่มีไส้บนไม่มีไส้ล่างเลย มีแต่ body แบบตันๆเลย แบบนี้ครับชัดเจนว่าฝ่ายที่เป็นคนกำหนดตลาดเป็นฝ่าย bull หรือว่าปริมาณการซื้อค่อนข้างเยอะเยอะมากๆ ในทางกลับกันแท่งสีแดงเนี่ยก็ฝ่ายที่กำหนดทิศการเคลื่อนที่ของตลาดก็คือฝ่าย bear หรือปริมาณการขายแบบปริมาณการขายแบบเยอะๆเลยนะครับ นอกเหนือจากแท่งเทียนเดี่ยวๆแล้วเนี่ยเขาอธิบายถึงกลุ่มของแท่งเทียนนะครับ เขาบอกว่าถ้ากลุ่มของแท่งเทียนเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าแรงซื้อหรือแรงขายเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่แบบลดตัวลงหรือว่าเพิ่มขึ้นโอเคนะครับ มีแรงซื้อมากขึ้น หรือว่าแรงซื้อน้อยลง แรงขายมากขึ้น หรือแรงขายน้อยลง ทั้งหมดที่เราใช้อธิบายสถานการณ์เนี่ยเราเรียกว่าโมเมนตัม กราฟตัวนี้นะครับแสดงถึงแท่งเทียนที่เป็น bearish สามแท่งในทิศทางขาลง แต่ละแท่งนะครับสังเกตว่าแท่งแรกเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่ body เนี่ยตันๆไส้เทียนเล็กๆ ถัดมา body ก็เริ่มเล็กลงครับไส้เทียนก็เล็กๆอยู่ และสุดท้าย body นี่เล็กมากไส้เทียนเห็นชัดเลยครับว่าใหญ่กว่า body ด้วยซ้ำแท่งแรกเนี่ยความหมายก็คือมีโมเมนตัมในขาลงครับชัดเจนมาก แท่งที่สองเนี่ยโมเมนตัมขาลงเริ่มเบาบางลง จนมาถึงแท่งที่แท่งที่สามเนี่ยก็แทบจะไม่มีโมเมนตัมในขาลงละ แปลว่าขาลงใกล้จะจบลงแล้ว ทั้งหมดเนี่ยรวมๆก็คือเป็นการโชว์ว่าแท่งเทียนในขาลงเนี่ยโมเมนตัมมันลดลงเรื่อยๆ สังเกตนะครับ pattern เนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณที่ใกล้เคียงกับแนวรับ พอใกล้ๆแนวรับเนี่ยปริมาณการขายหรือโมเมนตัมการขายเนี่ยก็จะเริ่มน้อยลง เขาให้เราสังเกตงี้ครับกล่องสีน้ำเงินเนาะสังเกตว่าแท่งเทียนแท่งสีแดงยาวๆ แล้วก็ลดตัวลดตัวจนจนเหลือเป็นแท่งเทียนเล็กๆ แท่งสีแดงมีหางด้วย แท่งเทียนแท่งสีแดงยาวๆ ลดตัวลงลดลดตัวลงจนเปลี่ยนเป็นสีเขียว แท่งเทียนสีแดงยาวๆ ใหญ่ๆ ลดตัวลงจนหางยาวๆ เนื้อเทียนเล็กๆ ทั้งหมดเนี่ยนะครับสังเกตว่าเป็นโมเมนตัม bearish momentum ที่ลดลง บริเวณแนวรับ โอเคไหมครับ พูดง่ายคือแรงขายน้อยลงที่แนวรับ ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้น แรงขายน้อยลงมีโอกาสกลับตัวขึ้น แรงขายน้อยลงก็มีโอกาสกลับตัวขึ้น แบบเดียวกันครับ รูปนี้ก็เป็นโมเมนตัมที่เป็น bullish bullish ลดลงเรื่อยๆนะครับ จากแท่งใหญ่ๆ ก็ลดลงหน่อยนึงจนถึงเนื้อเทียนเล็กๆ หางเทียนยาวๆ ไส้เทียนยาวๆ สังเกตนะครับเหมือนกัน bullish momentum เนี่ยจะค่อยๆ ลดลงเวลามันเข้าใกล้แนวต้าน resistance level เส้นสีเหลืองใช่ไหมครับ ก็จะลดลงเล็กๆ ไปเรื่อยๆ พร้อมที่จะกลับตัวเป็นขาลง Momentum bullish momentum ลดลง พร้อมที่จะกลับตัวเป็นขาลง โอเคนะครับ แล้วไอ้ไส้เทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง ไส้เทียนเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ตลาดกำลังจะเปลี่ยนไป ถ้าเป็นไส้เทียนด้านบนยาวๆนะครับ ก็แปลว่า ราคาเคลื่อนที่ขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วอยู่ก็โดนตบลงมาครับ ก็จะเกิดเป็นไส้เทียนยาวๆด้านบนนะครับ ถ้าเป็นไส้เทียนด้านล่างล่ะครับ ก็ราคาเคลื่อนที่ลงสักพักหนึ่งแล้วก็ถูกตบขึ้น ราคามันก็จะขึ้นปรับจากขาลงเป็นขาขึ้นอย่างฉับพลัน แบบนี้ก็จะเป็นไส้เทียนด้านล่างนะครับ ไส้เทียนยาวๆเนี่ย มีความหมายว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็เพิ่มขึ้น ในอารมณ์ของตลาด จากตอนแรกเป็นขาลงใช่ไหมครับ ก็อยู่ก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นโดยฉับพลันเลย ก็จะเป็นไส้เทียนด้านล่างยาวๆ เหมือนกันครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วก็ถูกตบลงมาเป็นอารมณ์ขาลงอย่างรวดเร็ว ก็จะเป็นไส้เทียนด้านบนยาวๆ แล้วความสำคัญของไส้เทียนล่ะครับ ความสำคัญของไส้เทียนนะครับ ถ้าเป็นไส้เทียนที่ยาวๆอยู่ด้านบนเนี่ย ปกติเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงขาขึ้นครับ ขาขึ้นกำลังหมดแรงก็จะเกิดไส้เทียนยาวๆด้านบน ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดไส้เทียนด้านล่างยาวๆล่ะครับ ก็จะเกิดขึ้นในขาลงในช่วงขาลงที่เริ่มหมดแรงแล้วครับกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นขาขึ้น